โหเจ้ากระรอกก็มากินไอ้ลูกศุภโชคนี่นะฮะนะ แหม สบายเชียว มีหน้าว่าเรามาไม่เคยทันไอ้ ลูกแก่มาสักทีหนึ่ง อ้าว เฮียป๋องคุยกับมันดิมันยังไงนะ
นะ
อ่ะทักทายอะไรกับไอ้
กำลังคุยกันอยู่เนี่ยนิ่งอยู่เห็นไหม
<laughs> คุยกันรู้เรื่องนะ
ฟังอยู่มันฟังอยู่
บอกมาแล้ว อ้าวสตาร์ฟเลยไอ้สัตว์
<laughs> นิ่งเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เฮียป๋องกำลังสื่อสารกับเจ้ากระรอกฮะ <laughs> นิ่งเลยเจ้ากระรอกโนนนน
ไปได้
จะไปไหนแล้วมันนิ่งแล้วนะมัน
สตาร์ฟแล้วอยู่ โอ้ยมึงล่อศุภโชคทั้งหมดเลยนี่
ถือว่าเนี่ย
นะ
จะหาศุภโชค
ขอแก่ๆสักสองลูกได้ไหมอาทิตย์
มา <laughs>
มึงไปบอกพวกมึง นี่เป็นคำสั่งนะ
โอ้โห
ออกคำสั่ง
<laughs> ออกคำสั่งเลยเนี่ย
ไปไหนเลยนิ่ง10 นาที
เป็นทหารโอ้โหเนี่ย
ฟังนะ ถ้าเกิดสองลูกนี้หายมึงนะรับผิดชอบนะ
<laughs>
ถึงพวกมึงจะกินก็จริง ถึงพวกมึงจะกินก็จริง มึงต้องรับผิดชอบเพราะมึงต้องไปส่งเวรต่อว่าสองลูกเนี้ยจะเอาไปเพาะพันธุ์
<laughs> ดู
เข้าใจไหม
นิ่งอ่ะนิ่งนิ่ง เนี่ย เป็นไงล่ะกระรอกนิ่งเลย
เฮียป๋องจัดการ
เจอเฮียป๋องจัดการ
นี่กำลังมากินลูกนี้อยู่แหม
ใช้ได้ นี่ฮะนี่
ลูกนั้นมึงกินแล้วกินไม่เป็นไรแต่สองลูกเนี้ย
นี่ฮะนี่นี่
แม้แต่หายไปมึงต้องรับผิดชอบนะ
นี่ฮะ เนี่ยรอยเขากินพวกเนี้ย
อยู่นี่ไม่ได้เลยนะ เข้าใจไหม
นี่ฮะ ศุภโชคเจอฮะเจอเจ้ากระรอกมาเล่นงานแล้วเนี่ย
นี่ฝั่งนี้อีก
มันถึงไม่เหลือให้ว่าน้าเล็กเวลาจะมาเก็บลูกแก่เนี่ย
แกนกัดหมดแล้วกำลังจะกัดลูกบนนี่แหละ
ไม่เหลือฮะเนี่ย
ลูกบน
นี่
เนี่ยหน้าแกมันกัดหมดแล้วมันเรียบไปหมด
เห็นเป็นรอยฮะ เนี่ย
อ๋ออย่างนี้จานมาดูนี่
นี่ฮะ นี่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 
มันกำลังจะเล่นลูกบนอีกสองลูกอยู่
มดดำมดดำ ไหนไหนอะ โอ้โหเฮียป๋องมันเล่นขนาดนี้เลยเหรอ
นี่หน้าเฮียป๋องอีกลูกนึงเนี่ย
นี่ ลูกนี้
อ้าว ดูสิเนี่ย
แสดงว่าไส้ในมันกินได้นะเนี่ย
สุป กินได้กินได้ไม่เรานะอร่อยเลย
เหรอ
นี่คือ เกาลัดเมืองไทย
เฮ้
เอ้านี่นะเกาลัดเนี่ย
ยต้นที่เก่ารักเมืองไทยจริงๆมันเป็น
ไอ้นั่นเกาลัด เกาลัดป่าอันนี้เกาลัดไอ้กินแบบเกาลัดเลย
โอ้ เนี่ยผมสตาร์ฟไว้นี่สองลูกนี้คุยกับมันนี่ลูกนี้ลูกหนึ่ง
<laughs> โอ้เฮียป๋องดูสิเนี่ย
มันยังไม่ไปไหนเลยมันพรางตัวอยู่
คุณ
นี่เดี๋ยวผมเด็ด
คุยกับมันไม่รู้เรื่องฮะนะเอาไหนดูสิ
นี่
อ่ะ แกะเขาบอกว่ากินดิบได้
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
มาพังละพังละมือพัง โอ้โหคุณใช้พลังขนาดนั้นเลยล่ะก็แค่เอานิ้วล้วงแคะไปสิคุณจะไปบีบมันทำไมล่ะ
มันไม่ได้ออกง่ายหรอกนะ
อ่ะ นะ
ไม่ใช่ไหมพี่เล็กที่หนูว่าไอ้ป๋องอะมันไม่มันจะออกตามรอยเนี่ยมันออกยากมันไม่ออกหรอก
เนี่ยดูท่านผู้ชม
นี่
มันยังกินไม่หมด
โอ้โหเนื้อมันเนี่ย
ขาวโบ๊ะเลยอ่ะ
เนื้อขาวๆน่ะ หลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่า ภาพของเม็ดมันเป็นยังไงเดี๋ยวน้าเล็กจะให้ดู
เขามาตอนไว้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ
ระวังนี่เดี๋ยวปอกให้
มาพิสูจน์กันดิว่ามันจะกินยังไงอ่ะ
อ่าอ่า
อันนี้เขาบอกว่ากินดิบได้จริงๆนะไม่ใช่พูดเล่น
จริงป่ะหยิบได้จริงป่ะเนี่ย
จริงจริง รสชาติจะมันๆเหมือนถั่ว
ขมแต่มันเหมือนถั่วจริงเห็นไหม
อ่ะ
เป็นไงพี่
พี่เอาน้อยๆก่อนนะ
กระรอกยังกินได้เลย
แล้วมันก็สตาร์ฟแล้วนะตอนเนี้ยมันสตาร์ฟอยู่นะพี่มันกินไป2 นาทีเมื่อกี้
แข็งไหมกินแล้วแข็งไหม
<laughs>
<laughs>
กินแล้วแข็งอยู่ท่า
เออ
นะ
อันนี้กินแล้วรวย
ไม่กินแล้วมันแน่นสตาร์ทมันอย่างนั้นน่ะ
เออมันสตาร์ฟมันไม่ไปไหนจริง
แต่กินแล้วคือเราต้องแข็งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กินแล้วแข็ง <laughs> นี่
ลองกินเนี่ย
กินแกจะต้องแข็งเหมือนมันนะมัน
กินแล้วได้แข็งไง
คุณนายนกบอกกินแล้วต้องแข็งเหมือนในตัวเนี้ย
แข็ง ต้องกินให้แข็งนะ
มันยังไม่ไปไหนเลยประมาณ20
ถ้ากินไม่แข็งแล้วไปไกลเลย
นาทีแล้ว
เอาไปดีกว่า
<laughs> เอาไหนลองชิมดิ เดี๋ยวผมจะชิมด้วยไม่ใช่อะไรหรอกคุณให้คุณชิมก่อน
แบ่งกัน
อ่ะ
เสียงตายไปด้วยกันเนี่ย
อ้าว
เอาหน่อยเดียวกันนะแกอาจจะ อยู่นิ่งแบบมันนะ
รสชาติเป็นไง
มันมีกลิ่นมันเหม็นเขียวๆกลิ่นมันเหม็นเขียวๆนะนาเล็กว่า
เพราะ
เอาคุณกินไปแล้วเหรอ
ยัง
คุณดมกลิ่นก่อนเด้
อ้าว
คุณเนี่ยเป็นเรียนวิทยาศาสตร์มานั่งหลับเนี่ย
<laughs> อืม
มันจะมีกลิ่นเขียวๆไม่รู้ว่าไอ้ผมไปงัดเปลือกมันหรือเปล่าหรือเป็นที่เม็ด
อ่า คือตัวนี้มันพร้อมที่จะเป็นใบแล้วน่ะ เนี่ย
อ๋อมันจะงอก
เนี่ย เนี่ยมันพร้อมที่จะเป็นใบแล้วใช่
มัน ถ้าเกิด ไอเนี้ยเม็ดบัว
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ถ้าสุพรรณนี่เม็ดบัวเลย
นึกถึงกลิ่นเม็ดบัวจริง เพราะเขาบอกว่ามันกินดิบได้แล้วก็นึ่งกินได้หรือว่าต้มกินได้คั่วกินได้
รสชาติเม็ดบัวเลยเม็ดบัวบก เนี่ยเม็ดบัวบกเลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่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 
มัน
อืม เหมือนเรากินพวก ลูกกระบอก ลูกกระบอกอย่างก็อย่างนี้นะ อืมอร่อยนะอร่อยอร่อย
กัดไปทีแรกมันจะมีหวานมาก่อนเลย
อืม
แล้วท้ายๆมันจะมันไล่ขึ้นมา
อืม
มาจบกับหวานแล้วหวานก็จะหายไป
เฮ้ย เฮ้ยแต่อร่อยจริงนะ มีหน้ากระรอกมันถึงแอบมากินเนี่ยเออ เฮ้ยเหลือปะ
เหลือ นี่แป๊บเดียว
เอออะ
ปอกหน่อย
เฮ้ยอะไร
ปอกให้เขาหน่อย
โอ้โหคุณ
แป๊บเดียวนะเล็ก
โอ้นี่เหลือแค่นี้
นี่แบ่งกันกิน
ฮะ โอ้โห
หัดพระเจ้า
โอ้ โหผ่านรอยติ่ง มือคุณเลยเนี่ย
มือ
โอ้ โห
แป๊บหนึ่ง
พอแล้ว
ให้แกฉันแกะให้เลยฉันไม่กินหรอกฉันกลัวแข็ง
ไม่แต่อันนี้ไอ้คุณไอ้กระทืบรู้สึกว่าจะโดนมือคุณ คุณแทะไป
โบ๊ะโบ๊ะ
อ่ะ
หยิบเลยแก
เอา
ไม่ใช่พี่เล็กอันนี้ของมันอย่าไปแย่งมันมา
เออนี่เนี่ย เดี๋ยวลองชิมให้ดู
สองลูกนี้หายมึงตาย
เนี่ย
แค่นี้แหละจำ
โอ้โหคุณนี่คูเลยนะ รสชาติมัน
นั่นไง
หวานหวานมันจริง ใช่
เก่ง
เฮ้อ
เปลือกอย่างแข็งมันกัดได้
นี่
นะ
ได้หลายเม็ดเหมือนกัน
แทะออกเลยคุณไม่ต้องไปกระทืบแล้วแมว
คุณจะไปพูดอย่างนั้นดิ
ใช้มือกระทืบได้ มือที่สาม
แข็งมากอะไอ้นี่ยังกัดได้อะ
อร่อยจริง
อร่อยเนี่ยเม็ดมันก็ประมาณนี้
นี่ฮะเนี่ย
เนี่ย เหมือนขี้แข็งแข็งอะ
คุณ กำลังจะอร่อยแล้วคุณบอกว่าเหมือนขี้
อารมณ์ ลักษณะเม็ดมันไง ลักษณะเม็ดมัน แล้วก็ อร่อย
อ้าวจริงอร่อยอร่อยจริงนะขออีกหน่อย เริ่มติดใจแล้ว
นู่นไงที่ต่อจากของมันอะมันกินไปครึ่งเดียว <laughs>
อ่ะ
เออปล่อยให้มันไว้มันบ้าง
เอา ไหนคุณนายนกแกะหน่อยดิมือเดียวไม่ไหวอ่ะ
หนูไม่กินนะหนูแกะให้เฉย
นั่นแหละ
หนูพูด
จะได้ชิมดูว่ามันจะแข็งเหมือนในกระรอกนี่ป่ะ <laughs> นี่ฮะ ลูกแบบนี้ เฮียป๋องก็ไม่ใช่คุณไม่ต้องไปเลียแล้วผมไม่เอาแล้วนี่ผมมีของผม
ดม เนี่ยมือมันดมอย่างเงี้ย
อร่อยนะเนี่ยคุณเอาปะ
ไม่ผมมีอยู่นี่ในมือมีผมก็แกะช่วยคุณแกะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เฮ้ยหมาเห่าละ แสดงว่ามันจนหมาเห่า
ไม่ใช่เห่าหมาเห่าอย่างดี
หมาหอน
หมาหอนเนี่ยกูไปแล้ว หมาเห่ายอมรับได้อยู่
อร่อยจริงฮะอร่อยจริงใช้ได้ นี่เขาบอกว่า กระรอกกินได้คนก็กินได้ แต่ยังงงว่ากระรอกมันกินแล้วมันนิ่งอยู่
เออมันแข็งมันแข็งมันแข็ง
ไม่ แข็งมันโดนสตาร์ฟอยู่ข้างบนน่ะ
ผมขู่มันไว้
เอ้าเหรอ เอาล่ะลองไปทักมันหน่อยสิ โอ้โหสตาฟอยู่นิ่งเลยไม่ขยับเลยครับพี่น้อง ได้ของกินดี หรือว่ามึงแข็งจริงๆวะ เออ เฮียป๋องมีอะไรก็โทรบอกกันนะโอ้โหนู่นโดดแล้วเนี่ย
ไปแล้ว โดดมานู่นแล้ว
ไหน
นี่
<laughs> กินง่ายแก อืม
นี่โดดมาเนี่ย
ฟังนะ
นะ
แต่มึงไม่อยากตายนะ
<laughs> อย่าขู่มันดิเนี่ย
สองลูกนี่ของกูนะ
<laughs>
จำใส่กะลาหัวมึงไว้
เฮียป๋องเอาจริงนั่นน่ะ
บอกพวกมึงด้วยมึงจะบอกว่ามึงไม่กินนะพวกมึงกินมึงก็โดนเหมือนกันนะ นี่คือคำสั่ง
โอ้โห
ฟัง แล้วเอาไปจดจำ เข้าใจไหม
โอ้โห
เท่านั้น
โอเคไป <laughs> สวัสดีครับ